สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสายขอก่อนอื่นนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพิมรี่พายนะครับ ทำไมแสดงความยินดีกับคุณพิมรี่พายล่ะครับ ก็ในเรื่องของคดีเกี่ยวกับหมอวรงค์นะครับ เฮ้ยแล้วจะเป็นไงอ่ะ คดีหมอวรงค์เป็นยังไง และพิมรี่พายชนะคดีหรือยังไง ก็คือเรื่องมีอยู่ว่ามีช่วงหนึ่ง นะครับ ช่วงนั้นน่าจะเป็นปี 2564 นะครับ ช่วงนั้นก็คือพิมรี่พายอ่ะ ก็เสือกบังอาจไง บังอาจมาด่า อดีตนายกทักษิณไงคือนายกทักษิณเขาพูดถึงพิมรี่พายในคลับเฮาส์อ่ะ แล้วเขาไม่ได้ว่าอะไรนะว่าเขาชื่นชมนะเว้ยแต่นี่ไม่รู้แม่งเป็นหาอะไรแม่งมาด่าเขา พอด่าเขาปุ๊บ หมอวรงค์ไง หมอวรงค์รอซ้ำไงหมอวรงค์ก็ออกมาชื่นชม ความกล้าของพิมรี่พายที่ด่า นายกทักษิณพิมรี่พายก็แก้เกมไง ไอ้หากูด่านายกทักษิณไปแล้วกูพลาดไปแล้วเว้ยหมอวรงค์แม่งมาชมแม่งกลับมาด่าหมอวรงค์เว้ย ที่ดูเลยโอ้โหแล้วมันด่าแสบมากเลยไอ้พิมรี่พายเนี่ย มันด่าเป็นชุดเลยนะ มันถามว่า ท่านเป็นหมอจริงหรือเปล่าคะ เขาก็รู้มันเป็นหมอจริงมันเป็นหมอสูอ่ะสูตินารีเวชไง เป็นหมอจริงพิมรี่พายแต่มันก็เสือกมาแกล้งหรือมันแกล้งอำมัน หรือเรียนมาเป็นหมอแต่แก่ไปเป็นหมาเอ้าโอ้ไอ้นี่แม่งไปด่าเขาเป็นหมา ท่านเลียดิฉันเก่งมากเลียอะไรวะ อ๋อคงจะพูดจาเลียนะคงไม่ได้ไปเลียอะไรนะ เก่งมาก นะแล้วมันก็บอกว่า ไม้ซีกอ่ะเขามีแต่ไม้ อย่าเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุง แต่ดิฉันน่ะเอาไม้ซีก งัดกาฝากโอ้ มันหาว่าหมอวรงค์เป็นกาฝากซะอย่างนั้นแหละ จะไม่งัดไม่ได้ถ้าดิฉันไม่ทำอะไรสักอย่าง จะ ขออาหารจนเคยตัวกาฝากมันไปขออาหารเนี่ยมันบอกว่าหมอวรงค์อ่ะเป็นกาฝากอ่ะคือไปเกาะมันอ่ะไปดูดอาหารจากมันอ่ะมันบอกเงี้ยนะ แต่ไม่น่าทำนะคะอายุปูนนี้แล้วอ้าวเสือกแม่งมาว่าหมอวรงค์แก่ หมอวรงค์แม่งรุ่นเดียวกับกูนะพิมรี่พายยังไม่แก่นะเว้ย62เอง อ่ะมึงมาว่าเขาแก่อีกโอ้โหมึงด่ามาทั้งหมดนี่ กูชอบนะแต่ไอ้คำหลังว่าอายุปูนนี่แล้วกูไม่ชอบอ่ะมึง มาพาดพิงถึงกูด้วยอ่ะทำไมอายุปูนนี้แล้วมันเป็นยังไงวะ อ่ะ โอเคแล้วเรื่องราวมันก็ไปสู่กระบวนการยุติธรรมครับ หมอวรงค์ก็แจ้งความข้อหาหมิ่นประมาท แล้วก็เรียกค่าเสียหาย1 ล้านบาทเพราะว่าพิมรี่พายมันทำให้หมอวรงค์ เสียหายนะ เอาแล้วทำไมผมต้องแสดงความยินดีแสดงความดีใจ กับพิมรี่พายอ่ะ ในเมื่อโดนฟ้องร้องนี้คดีมันเป็นยังไงคดีมันชนะเหรอ มันไม่ผิดหรือไงไม่ครับ ศาลตัดสินออกมาแล้วนะศาลชั้นต้น บอกว่าพิมรี่พายผิดจริงอ่ะ แล้วต้องชดใช้ต้องจ่ายเงินให้กับหมอวรงค์200,000 200,000 กว่านะไม่รู้200,000 เท่าไหร่ เรียกไป1 ล้านศาลก็ให้จ่าย200,000ก็ถือว่ามีความผิดจริง ตอนนี้ หมอวรงค์ก็คิดว่าเอ้ยมันต้องอุทธรณ์แน่เลย มันไม่ยอมถ่ายแน่เลย ปรากฏว่ามีจดหมาย จากศาลนะไปถึงหมอวรงค์ครับให้ไปรับเงิน พิมรี่พายมันจ่ายเงินแล้ว เอาเงินไปให้ศาลแล้ว200,000 กว่า ให้หมอวรงค์ไปรับเงิน หมอวรงค์ดีใจออกมาไลฟ์ออกมาพูดดีใจดีใจที่มันชนะคดี แต่ผมอ่ะ <coughs> ไม่ได้แสดงความดีใจกับมันหรอกนะหมอวรงค์อ่ะผมแสดงความดีใจกับพิมรี่พาย มึงด่าเขาขนาดนี้ ด่าเขาเสียหายหายขนาดนี้ เขาเป็นหมอไปหาว่าเขาเป็นหมา <coughs> มึงด่าแรงมาก แล้วมึงด่าเขาว่าเขาเป็นกาฝากมาเกาะมึง มึงด่าเขาเลียเก่ง มึงด่าเสียหายมาก แต่มึงจ่ายแค่200,000 กว่า โอ้โหแม่งโคตรคุ้มเลยพิมรี่พาย มึงรีบให้เลยอะ คือถ้าศาลตัดสินล้านหนึ่งมึงก็ให้เพราะไอ้พิมรี่พายเนี่ย แม่งมีเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านอยู่แล้ว ไอ้200,000นี่แม่ง เหมือนเงิน20 บาทผมอ่ะ200,000ของพิมรี่พายอ่ะ มันก็ไม่กระเทือนเนี่ยเข้าใจป่ะ โอ้ก็เลยต้องขอแสดงความยินดีกับพิมรี่พาย แล้วผมก็จะบอกว่าหมอวรงค์ไม่ควรจะต้องมาดีใจอะไรหรอกครับ ไม่ดีอ่ะโดนด่าถึงขนาดนี้ไม่ควรจะดีใจจริงๆนะครับ ไม่ควร นะแต่หมอวรงค์แกเก่งนะแกโดนใครแจ้งความจับนะ แกก็ชนะคดีนะ แกแจ้งความจับใครนะแกก็ชนะคดีนะเว้ย ผมว่าแกแม่งเก่งอ่ะ จริงๆแกน่า จะเป็นนักกฎหมายนะขนาดแกไม่ได้เป็นนักกฎหมายนะแกเป็นหมอนะแกเป็นหมอสูด้วยนะ แล้วยังไงอ่ะแกเก่งทุกเรื่องเลยนะ เรื่องจำนำข้าวอ่ะเรื่องข้าวแกเก่งนะ ข้าวปลอมข้าวไม่ปลอมข้าวอะไรแกเก่งมาก โอ้แกเป็นหมอนะ เก่ง เก่งเรื่องข้าว คือ แล้วก็เก่งเรื่อง เรื่องปราบปรามคอร์รัปชันอะไรทำนองเนี้ย คดีจำนำข้าวอะไรนี่เก่งอ่ะ คือเก่งแม่งทุกเรื่องเลยนะ จริงๆนะผมก็ไม่รู้ว่าพี่น้องประชาชน ทำไมไม่เลือกพรรคไทยพรรคดีวะ ทำไมไม่เลือกวะ ไม่ได้สักคนเลยล่ะ ก็งงมากงงจริงๆอ่ะ ใช่ป่ะอย่างน้อยคนที่เกลียดคุณทักษิณคนที่เกลียดคุณยิ่งลักษณ์อ่ะ ควรจะเลือก หมอวรงค์อ่ะ จะได้ไปมีบทบาทในสภาตอนนี้หมอวรงค์ก็มีบทบาทนอกสภาไปแล้วอ่ะ แต่ว่าเป็นฝ่ายค้านนอกสภาเปล่าก็ไม่น่าใช่ก็ไม่ค่อยจะไป มายุ่งกับเศรษฐามั้งเปล่าวะก็มียุ่งนะไอ้ดิจิตอลก็มียุ่งบ้างอ่ะแต่มันยังไม่โดนไงอยากให้เศรษฐาฟื้นโครงการรับจำนำข้าวขึ้นมาใหม่ ฟื้นมาหน่อยฟื้นมาหน่อยมันจะได้เข้าทางหมอวรงค์ไอ้ดิจิตอลอะไรนี่หมอวรงค์ มันยังไม่โดนยังไม่โดน เข้าใจไหม เพราะมันโดนไม่ได้หรอกคนเขารอรับตังค์อยู่ <laughs> เขาอยากได้คนละหมื่น เขาไม่สนใจหรอกจะเป็นดิจิตอลจะเป็นหาเหวจะอะไรจะเป็นเงินสดไม่เงินสด ส้นตีนส้นมืออะไรเขาไม่สนใจหรอก ขอเอาเงินมาเหี้ยอะไรก็ได้ ให้เขาไปจับจ่ายใช้สอยได้ คนละหมื่นเขาก็ดีใจแล้วบางครอบครัวแม่งมีลูกเยอะ อ่ะมีพ่อแม่ แล้วก็มีลูกอีกตั้งหลายคน แล้วก็มี พ่อ พ่อของพ่อแม่ของพ่อ พ่อแม่ ของแม่โอ้โหเยอะแยะ10 กว่าคนน่ะได้รับเป็นแสนเลยนะเว้ย แสนเลยถ้าหุ้นกันเอามาซื้อของนะโอ้โห เงินเป็นแสนน่ะ เข้าใจเปล่าใครเขาก็สนับสนุนน่ะเขาไม่สนใจหรอก จะโกงไม่โกงประเทศชาติจะเป็นอย่างน้อยเขาได้ตังค์อ่ะ เข้าใจไหมมันไม่โดนหรอกต้องไปเล่นอย่างอื่นนะครับผม <coughs> อันนี้สรุปแล้วกันก็ขอแสดงความดีใจกับพิมรี่พายนะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับ ที่ โดนด่าขนาดนี้ได้ตังค์แค่200,000เอง นะโอเคนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุม ของผมครับ มาซื้อหนังสือผมหน่อยนะครับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตนะครับหนังสือเล่มนี้เล่มละ290 บาทเอาเงินไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดครับในเรื่องนี้รวบรวมเรื่องราวสายมูเตลูทั้งหมดไว้ในนี้นะครับควรจะซื้อ ไปฝากไปเป็นของขวัญปีใหม่นะครับให้กับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่รักคนที่นับถือ นะครับถ้ามีเงินก็ซื้อ5เล่ม10เล่มนะเพราะเงินเอาไปเข้ากองทุนก็จะไปทำอะไรได้เยอะขึ้นได้มากขึ้นนะครับได้ช่วยเหลือคนได้ช่วยเหลือหมานะ ก็ตั้งเป้าไว้ 10,000 เล่มนะครับในปี 2567 ต้องปิดคอร์สนี้ นะครับ ฟังผมจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะครับดู โฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับมีน้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมนตามีกระถางแคนตัสซึ่งสวยงามมากๆมีกล้วยตากบางกระทุ่ม มีกล้วยกวนมะขามกวนมะพร้าวกวนมีบ๊วยสามรสซึ่งไม่มีเม็ดนะครับกินง่ายแล้วก็มีมะเขือเทศอบแห้งก็ไม่มีเม็ดเช่นกันแล้วก็ยังมีพระพุทธิราชรุ่น666ปีทวีโชคอีกผลงานของลุงจ่าครับจ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขต ซึ่งเป็นศิลปะแห่งชาติเป็นผู้สร้างครับผมมีทั้งพระประธานแล้วพระเหรียญด้วยวันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอให้มีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ